งานนี้จะบอกว่ารัฐสภาไม่เห็นหัวของชาวบ้านไม่เห็นหัวของประชาชนได้หรือไม่นะครับจากการเสนอรีโนเวทอาคารรัฐสภาสิบห้าชุดนะสิบห้าชุดห้องประชุมศาลาแก้วห้องครัวอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับจริงๆเสนอเข้าไปเนี่ยนะฮะ สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะ สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้านแต่ว่าตัดไปตัดมาเอาละนะเอ่อลดลงมาเหลือประมาณเกือบเกือบพันล้าน เกือบเกือบพันล้านเหลือสิบโครงการซึ่งกำลังเป็นข่าวแล้วก็กระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางณขณะนี้ประชาชนหาเช้ากินค่ำเสียเงินภาษีทุกวันนี้มีความจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ นะต้องต่อสู้กับ ยุคภาษีทรัมป์นะครับ แต่ สภาผู้แทนราษฎรรัฐสภานะผู้แทนของประชาชนเนี่ยกลับใช้จ่ายเงินแบบนี้ ล่าสุดแฉเข้ามาอีกคุณผู้ชมครับนี่ พาดหัวข่าวเช้าของ เดลินิวส์ หนังสือพิมพ์นะ แฉพิพิธภัณฑ์รัฐสภาหนึ่งร้อยล้านกลายเป็นสุสานใต้ดินพรรคประชาชนอัดยับถลุงงบปีหกเก้าเพลิดเพลิน รองประธานสภาแจงงบพันล้านปรับลดได้นะครับ อันนี้ก็สะท้อนอีกว่าเนี่ยพิพิธภัณฑ์ก็ดีศาลาแก้วก็ดีทำไปทำไมวะ นะ คือคนที่คนที่ชอบมากที่สุดนี่คือใครรู้ไหมคุณผู้ชมครับผู้รับเหมา ผู้รับเหมาที่จะได้รับโครงการ รัฐสภาเนี่ยนะครับใช้มาสักประมาณห้าปีไม่เกินนะครับห้าปีไม่เกินแล้วก็จะรีโนเวทหาเรื่องสร้างโน่นสร้างนี่ งบประมาณรายจ่ายของประเทศที่ออกเป็นกฎหมายการเงินหลักเนี่ยนะครับปีปีหนึ่งเนี่ยนะครับ สามจุดเจ็ดแปด ล้านนะงบปีหกเก้าเป็นงบขาดดุลด้วยนะ ไม่มีทางจะงบสมดุลหรือว่ากำไรเกินดุลกับเขาอะประเทศไทยเพราะมีเงินก็เอาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เพลิดเพลินกันแบบนี้ แทนที่จะเอาไปต่อยอดพัฒนาเพื่อให้งอกเงยตอนนี้ จี ดี พี ของประเทศนะครับก็โดนลาวโดนพม่าเนี่ยแซงไปแล้วคุณผู้ชมไม่อยากจะเชื่อนะถ้าจะบอกว่าเวียดนามแซงไปนั่นก็เป็นเรื่องปกติแล้วล่ะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อีกกว่าเก้าร้อยล้านตีกลมๆมาพันล้าน นะครับสสพรรคประชาชนก็บอกว่าเดี๋ยวเถอะ เข้าในที่ประชุมสภาเนี่ยจะตัดลดจะปรับจะแก้ไขให้มันให้มันเรียบร้อยเลยเพราะนั้นเนี่ยงานนี้ใครๆดูก็ออกกันนะครับว่าแต่ละ การ รีโนเวทผู้รับเหมาบางอย่างเนี่ยนะครับผู้รับเหมาเนี่ยได้ประโยชน์ เหมือนกับเป็นการชงให้กับผู้รับเหมาเลยอ่ะหวานเจี๊ยบสภาตอนแรกอนุมัติหมื่นล้านสร้างไปสร้างมา สองหมื่นสองพัน ล้านผู้รับเหมาก็นะรับไป นี่ก็อีกอันหนึ่ง อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วมั้งครับคุณผู้ชมครับนี่แฉพิพิธภัณฑ์รัฐสภาร้อยล้านกลายเป็นสุสานใต้ดิน นะฮะสร้างไปทำไมสร้างไปก็ปล่อยร้างบ่อน้ำมรกตทำไปทำไมทำไปก็ดูไม่ได้นะเห็นไหมฮะเพราะมันจะเห็นชัดเจนว่าไอ้ไอ้พวกนี้หาเรื่องนะเหมือนกับหาเรื่องกินงบเลยอ่ะ เหมือนกับหาเรื่องใช้เงินนะ นะมีการกินส่วนต่างมีการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็ต้องฝากไปยังสสพรรคประชาชนพรรคฝ่ายค้านเนี่ยให้ตรวจสอบกันอย่างหนักหน่วงด้วยครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานกันมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้สี่สิบปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน เอ บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy Yukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ